โอ้กระตุกกระตุกเล็กน้อยโอ้ไม่เล็กน้อยแล้ว
อุ้ย
โอเคทำกันบ้านของคุณวัตถุประสงค์
เอ้า
กันบ้านเยอะจังวะ
โหนี่เตียงแค่เห็นก็ปวดหลังละ
เนี่ยตะกร้าผ้าตะกร้าผ้าแม่เยอะมากเลย
โอเค
ใช่ใช่จริงด้วย
เอาไปซัก ของ
อาจารย์ตัวเอง
หายตัว
เออ
ห้องนี้เหรอ
นั่นมันอะไรอ่ะ
ไหนอะ
มันไม่มาขึ้นซับไง มันมาจากชั้นบน
หมายถึงว่า เห็นอะ
ห้องของพ่อของแม่ฉันฉันต้องขึ้นไปตรวจสอบ ห้องแม่ห้องพ่อ
นี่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 เออนั่นแหละ ไม่
มึงอีกแล้วเหรออีสันดาน
เน่เน่เฮ้
ทางไหนวะ
กูไม่ตกใจหรอกเอริก้าใช่ปะวะ
โอเค ล็อกแล้ว
แจ๋ว เจ๋งแจ๋ว เอริก้าต้องเป็นคนทำแน่ๆเธอมันโรคจิต นางวิปริตเลวทรามต่ำช้าชาติมาชั่วช้า
พอได้แล้ว
เก็บกดอะไรมาปะวะ
ไม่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 
นี่มันทักมาแล้วเพื่อนบ้านบอกว่าคุณอยู่บ้านตอนนี้ไหม
อยู่
จริงๆมันไม่ได้ตอบนะมันตอบเองนะเว้ยแล้วให้กดเข้ามาอ่าน เห็นไฟทั้งหมดในบ้านดับ มันแปลกๆ
มันดูเออมันดูค่อนข้างแปลกนะ
เพื่อนบ้านที่แสนดี
คน
เสียงอะไร
ล่างเงาคืบคลานไปรอบๆคนล่างเงาคืบคลานคือยังไงวะ
เฮ้ย